วันนี้มีมีดทำทุเรียนมานำเสนอนะครับ เล่มดำนี่เป็นของเยอรมันนะครับ ใบมีด3นิ้วครับ ยาวรวมด้าม7นิ้วนะครับ ส่วนด้ามไม้นี่ครับนำเข้าจากอังกฤษนะครับ มีขนาดใบมีด4นิ้วนะครับ นี่ครับ4นิ้ว ตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับ และก็มี3นิ้วครับ นี่เป็นหินลับมีดตาคนป่าแท้นะครับ ก้อนละ409 บาทครับ สนใจโทรนะครับ โทรสั่งซื้อนะครับ นี่ครับเบอร์โทรครับ มีส่งทั่วไทยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ